หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อของออนไลน์ได้ของไม่ตรงปก
หลอกขายสินค้าสุขภาพ
ค่าบริการมือถือและอินเทอร์เน็ตที่พุ่งปรี๊ดเกินจริง
สัญญาเอาเปรียบทั้งรถทั้งบ้าน
ดอกเบี้ยโหด
เลขทะเบียนอย.ปลอม
ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ไม่ได้รับความเป็นธรรม ด้านการเงินการธนาคาร ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านที่อยู่ที่อาศัย ด้านบริการสาธารณะ ด้านสื่อและโทรคมนาคม ด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่ สภาองค์กรของผู้บริโภค ใจใครเล่า
สวัสดีเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจใครเล่าเจ้ามารายงานตัวกันแล้วสำหรับวันนี้ศุกร์สุดสัปดาห์หกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเจ้าหกหกหกแต่หกว่าเจ้าหกจนปออิด <laughs> ถ้าว่าเอ่ออู้ถึงกำเมืองคำว่าล่นกับหกนี่เดี๋ยวต้องไปถามแม่ก่อนว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะเจ้าคุณผู้ฟังแต่คนละอย่างกันเนาะ <laughs> ล่นนี่ก็สีท่าจะค่อยๆไปแต่หกนี่เหมือนจะเวยกว่าล่นน้อยอ้ากำเมืองวันละกำกันไปเจ้าแต่วันนี้วันที่หกเนาะประกันกู้วันศุกร์นะเจ้าหลังเคารพธงชาติจะอี้และแน่นอนเจ้าสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเจียงใหม่วันนี้ใส่เสื้ออย่างมาแยงก่อนอ๋อเช็คชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์เจ้าเสื้อมีสองผืนสลับกันไปเจ้าอ่าและเฮาอยู่พุ่มพร้อมกันกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่และโตโยต้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณขอบพระคุณกันนักๆเลยนะเจ้าเอาละอู้จ๋ากันยังม่วนงานสันเล้าในช่วงติดนี้สัปดาห์นี้เจ้ายังแควนมาหน่อยเนาะแต่เมื่อวันนี้แบบโอ้ฮ้อนดิบฮ้อนแดงเมื่อเจ้านี่ยังจะมีแบบอากาศเย็นหน่อยอ่ามีฝนตกในหลากหลายพื้นที่เนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพอากาศที่เราจะต้องพอกอยใส่ใจสุขภาพของเรานักๆเลยนะเจ้าขอให้ใจเย็นๆใจห่มๆเอาไว้ก่อนเนาะอากาศตั้งนอกตั้งป้างฮ้อนแล้วเราจะต้องใจเย็นที่สำคัญดื่มน้ำเจ้ากินน้ำบดายเราเนี่ยน้ำในอุณหภูมิปกติป้อทอแตะสี่สิบองศาใส่น้ำแข็งไปสักหน่วยสองหน่วยเนอะคุณผู้ฟังเจ้าจะได้จื้นอกจื้นใจกันเข้ามาห้องเนี้ยจุ่งกันลักเหิดอีแม่เปิดตู้เย็นจังเขาเว้ย <laughs> คุณเตือนนี่เพิ่นจะบ่สนใจตู้เย็นเจ้าแต่ว่าถ้าได้กินน้ำเย็นๆสักน้อยมันจะจื้นเนาะมันจะจื้นอกจื้นใจกันไปน้อยจะได้คลายความร้อนกันไปเอาล่ะ อู้จากกันถึงเรื่องสภาพอากาศนักลาเจ้าซ้ำข้าวสำหรับหลักๆรายการของเฮาใจใครเล่าในวันนี้มาตั้งเก้ากันที่การจัวหัวเรื่องว่าเนี่ยก่อนแท้เป็นไข้เป็นเมื่อยนะบ่ได้กินส้มเนอะจะยะเฮ้อไข้สูงและอาจจะจักได้เอาละ มีการเผยแพร่ข้อความเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพเรื่องนี้เจ้าว่ากล้าวกินส้มมาละส้มหน่วยส้มนั่นนะจะยังให้ไข้บ่ลดลงเพราะว่าส้มมีโพแทสเซียมมีผู้ป่วยนักเลยเจ้าที่พอกอยรักษาเกิดปฏิกิริยามาปรึกษาว่าเอาไข้สูงมีบางรายถึงขั้นสอบประวัติการกินกู้ชนิดเจ้าว่าอันทีนี้ทางสำนักงานกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเปิ้นก็เลยมีการชี้แจงว่าแต่แต่แล้วเนี่ยนะเจ้าเวลาเฮาเมื่อยอะเจ้าน้ำเนี่ยจะช่วยให้อุณหภูมิในร่างกายของเราลดลงจุ้งถึงบอกว่าถ้าเวลาฮ้อนๆก็ต้องกินน้ำหนักๆเนาะมันจะช่วยปรับอุณหภูมิจากภายนอกที่ของอากาศแล้วก็ของตัวเฮาตัวทีนี้เปิ้นบอกว่าเอ่อส้มเนี่ยนะเจ้าหน่วยนึงเนี่ยมีอยู่เอ่อหนึ่งร้อยมิลลิกรัมหนึ่งร้อยมิลลิกรัมมีองค์ประกอบของน้ำส่วนแหมร้อยละเก้าสิบเป็นวิตามินซีอ่าวิตามินซีจากส้มก็จะช่วยต้านการอักเสบทีนี้บอกว่าถ้าส้มมีโพแทสเซียมจะถ้าเกิดว่ากินวันละ สองสาม หน่วยมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรอย่างแต่ว่าอาหารที่มีโพแทสเซียมนักกว่าส้มก็จะมีจะบอกว่าจะเป็นถั่วต่างๆนมแครอทอ่าบะเขือส้มหน่อไม้ฝรั่งเนาะคะน้าทุเรียนกล้วยลำไยถ้ากินนักล้ำไปก็จะส่งผลให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อยเป็นไข้อยู่ถ้าเรากินส้มไปน้ำตาลจะค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นให้กินแบบพอดีพอดีกันละกันทีนี้มันก็เลยกลายเป็นการบิดเบือนข้อมูลข่าวดังกล่าวขึ้นเจ้าแต่ตั้งแต่ละส้มมีวิตามินซีเนาะอ่าเฮ้ยกินแบบมากกว่าให้พอดีไอ้อย่างที่มันนักล้ำนะคุณผู้ฟังเจ้าต่อเฮ้ยดีเปียงฟ้าเป็นแคมฟ้าอ่อนกอดตึงบาดได้ประโยชน์กับร่างกายแน่นอนถ้าคือเกิดว่าเรากินแบบบ่พอดีเพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้ก็บ่ควรจะส่งต่อเนาะคุณผู้ฟังสำพองสำเตื้อมันเกินไปหน่อยเขาก็มันแปลงแต่ไอ้ข่าวหมดเนี้ยเพราะฉะนั้นข่าวนี้เป็นข่าวบิดเบือนเนอะเจ้าสรุปว่าเมื่อมีไข้ถ้าเราเมื่อยตัวฮ้อนเนี่ยนะเจ้าน้ำจะช่วยให้อุณหภูมิในร่างกายลดลงทีนี้ส้มหน่วยนึงนะเจ้ามีน้ำเป็นองค์ประกอบกว่าร้อยละเก้าสิบวิตามินซีแหมหน่อยหนึ่งเพราะฉะนั้นกินวันหนึ่งสองสามหน่วยบ่ได้ส่งผลเสียอะไรอย่างเจ้าแต่ถ้าเกิดว่ากินอาหารที่โพแทสเซียมสูงอันนี้ก็จะส่งผลมันก็ประกอบกันไปเพราะว่าบ่ได้มีก้าส้มอย่างเดียวที่มีโพแทสเซียมสูงนะเจ้าแหมนึกเรื่องต่อมาเปิ้นบอกว่าเอ่อฮับวัคซีนเข็มสี่เข็มที่สี่นะเจ้าแบบเอาแปะฉีดตัวเก่าที่บ้านจะกลายเป็นคนติดยาฮะไอ้ยังนี่อันนี้จุ้งบ่ตันเรื่องไอ้ยังพ่องประเดี๋ยวนี้มาศึกษาข้อมูลกันก่อนมีการบอกต่อข้อมูลเจ้าในสื่อโซเชียลนักหนาปะป้านว่าเนี่ยช่วยกันเอิ้นช่วยกันบอกพ่อแม่พี่น้องเนอะบดีฉีดนะบูสเตอร์เข็มสี่เนี่ยแบบแปะฉีดตัวเก่าที่บ้านเพราะว่าจะกลายเป็นคนติดยาโอ้อย่างใดนี่ทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเปิ้นตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้แจงมาว่า การพัฒนาวิจัยวัคซีนที่มีลักษณะเป็นแผ่นนะเจ้าคุณผู้ฟังเจ้าเป็นยืบแล้วก็แปะเนาะลักษณะเหมือนแปะปวด จะมีเข็มแบบน้อยๆเจ้า micro needles เป็นว่าอันมีเข็มแบบนั้นๆสามารถแปะลงบนผิวหนังได้แบบโดยตรงกันเลยและเนี่ยฮือ ใจวัคซีนในปริมาณน้อยเดียวแต่ว่ามีประสิทธิภาพนักขึ้นลดอาการเจ็บปวดได้แต่ที่มีรายงานข่าวเมื่อกลางปีหกสี่ทีนี้นักวิทยาศาสตร์จากอเมริกันประกอบรายงานผลการทดลองในหนูคุณผู้ฟังเจ้าโดยใช้แผ่นแปะเนี่ยสร้างการตอบสนองต่อภูมิร่างกาย มากกว่านักกว่าวัคซีนที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อแขนสิบเต้าเลยแล้วก็ให้ภูมิคุ้มกันนักกว่าวัคซีนที่ฉีดเข้าผิวหนังถึงห้าสิบเต้าทีนี้ผลการทดลองเนี่ยนะเจ้ามีการตีพิมพ์อยู่ในวารสารวารสารหนึ่งทีมวิจัยเปิ้นก็เลยเอาการทดลองเนี่ยนำโดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดแล้วก็มหาวิทยาลัยแห่งนอร์ทแคโรไลนากันไปทีนี้นักวิจัย แห่งมหาวิทยาลัยหนึ่งที่ควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียเปิ้นก็รายงานผลพัฒนาวัคซีนแบบแผ่นแปะให้มีประสิทธิภาพในหนูทดลองเจ้าถึงแม้ว่าข้อดีของวัคซีนแบบแปะๆจะสามารถเนี่ยที่บ้านได้แล้วก็บ่ยิ่งให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้ออย่างเวลาเราไปฉีดวัคซีนก็จะเจ็บนะคุณผู้ฟังเจ้าเจ็บเกาแขนแล้วเราก็จะเมื่อยกันไปแต่ทีนี้ในกฎหมายในประเทศไทยเนี่ยนะเจ้าเน้นย้ำกฎหมายในประเทศไทยยังบ่สามารถให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนซื้อวัคซีนมาฉีดคนเดียวเนอะและยังบ่มีผลิตภัณฑ์วัคซีนแบบแผ่นแปะแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นขอประกาศแจ้งเตือนว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมเจ้าขอจะไปเจื้อเตอะคุณผู้ฟังดังนั้นแล้วบดีหลงเจื้อและบดีจะส่งข้อมูลต่อกันตัวเนาะกันถ้าว่าแชร์ไปตามช่องทางสังคมสื่อออนไลน์ต่างๆและก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แบบแต๊ๆเฮาก็เข้าไปพอที่เว็บไซต์ให้แล้วเรื่องเนาะบทสรุปของเรื่องนี้วัคซีนที่มีลักษณะเป็นแผ่นแปะให้ประสิทธิภาพในหนูทดลองเนี้ยเปิ้นยังบ่ได้แปลงมาให้คนใจด้วยนะเจ้าเปิ้นอยู่ในกระบวนการทางวิจัยอยู่นะมีข้อดีแต่ว่ากฎหมายในประเทศไทยยังบ่สามารถจะให้พ่อแม่พี่น้องซื้อวัคซีนมาเนี่ยคนเดียวนะเจ้าและก็ยังบ่มีวัคซีนแผ่นแปะในประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไผ่หลงเจื้อ เออเนี่ยเปิ้นขายในออนไลน์เนาะห้ามต้องไปต่อแถวฉีดเนาะโอ้ดีไปซื้อมาเนี่ยอันนั้นน่ะมันจะส่งผลเสียต่อคุณผู้ฟังเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของแต่ละเรื่องราวเนาะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นข่าวนี้เป็นข่าวปลอมบ่ดีแชร์เนอเจ้าหนึ่งเรื่องต่อมาโจหัวเรื่องไว้ว่าคณะรัฐมนตรีเปิ้นขยายเวลายกเว้นภาษีผู้บริจาคแก้ปัญหาโควิดถึงสิ้นปีหกหกนะแต่ว่าอ่าคณะรัฐมนตรีเจ้าเปิ้นได้อนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรสามฉบับโดยการเจ้าซึ่งเป็นการขยายระยะเวลามาตราภาษี มาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการบริจาคเพื่อแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนาะซึ่งมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการนำเข้ายาเวชภัณฑ์และก็เครื่องมือแพทย์ในตัวนี้นะเจ้าก็ขยายไปจนถึงว่าปลายปีหกหกปะเนาะและมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนรายจ่ายกล้าซื้อชุดตรวจเสาหาแอนติเจนเทสคิทด้วยตัวเก่าจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า เจ้าซึ่งมีร่างพระราชกฤษฎีกาออกมาแล้วก็มี การขยายระบบการบริจาคเงินหรือทรัพย์สินหรือผ่านระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์หลากหลายเลยเจ้าบอกว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลหรือว่าผู้ประกอบการทีนี้ก็จะมีภาษาทางราชการออกมาลักษณะจะอีบทสรุปโดยรวมก็คือ แม้ว่าการขยายระยะเวลามาตรการภาษีตึงสามฉบับนี้นะเจ้าจะยะฮื้อรัฐบาลสูญเสียรายได้ภาษีไปประมาณเกือบๆ สองพัน กว่าล้านนะเจ้าแต่จะลดภาระภาษีแก่ผู้ประกอบการต่างๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการภาคเอกชนแล้วก็ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนการป้องกันการระงับการยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆอันนี้ก็เอ่อเปิ้นว่าอย่างเจ้าสำหรับผู้ที่จะนำเข้าผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะเจ้าเพื่อที่จะเอาเอาจะเอาไปบริจาคท่านนี่นี่อ่ะเนาะมันก็จะมีการ ยืดระยะเวลาในการเสียภาษีกันต่อเนื่องต่อไปอันนี้จงอาจจะบ่มีความรู้เรื่องราวเหล่านี้นักต่อใดแต่จงจะว่าผู้ที่เสียภาษีอยู่เป็นประจำหรืออย่างต่างๆ จะเข้าใจเรื่องราวข่าวนี้เนาะเปิ้นบอกว่าข่าวนี้ข่าวแต่เนอเจ้าคณะรัฐมนตรีขยายระยะเวลา เว้นภาษียกเว้นภาษีผู้บริจาคแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ถึงสิ้นปี หกหก ปุ้นก่อนนะเจ้าขอบพระคุณนักๆข้อมูลจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยเจ้าอ่าช่วงเก่าช่วงแรกของรายการสำหรับข่าวบิดเบือนข่าวแต้ข่าวปลอมนะเจ้าแยกกันได้แบบชัดเจนกันแล้วเนาะเอาละเจ้าสัปปะเรื่องเมื่อกี้จงว่าก็ถ้าเกิดว่าหันโฆษณานะเจ้าที่บอกว่าเอ้ยขายแผ่นแปะอ่าเฮากันยืบยืบแล้วแปะเออเรียบร้อยฉีดวัคซีนคนเดียวบ่ต้องเจ็บเก้าแขนอันนี้ถ้าประกาศขายทางอินเทอร์เน็ตแสดงว่าคุณผู้ฟังถูกจุแล้วเนอะก็ถ้าหันในลักษณะจะอีนะเจ้าสามารถร้องเรียนสายด่วนอย หนึ่งห้าห้าหกกันได้เลยนะเจ้าเน้นย้ำหนึ่งห้าห้าหกสายด่วนอยเปิ้นให้บริการหลากหลายเลยเนอะคุณผู้ฟังเจ้าหลากหลายที่ว่านี้มีอะไรอย่างกันพ้องเนาะขอขยายความกันหน่อยเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะ โทรศัพท์ก็หมุนพาตาเวิร์นคุณผู้ฟังสิถ้ามันจะใครได้เครื่องใหม่ละไผจะเอามาบริจาคก็เรียนเชิญ <laughs> เปิ้นให้บริการหกบริการด้วยกันนะจ๊ะสำหรับหนึ่งห้าห้าหกเนาะบอกว่าจะเป็นกดศูนย์ร้องเรียนหรือสอบถามเจ้าหน้าที่กดหนึ่งฟังข่าวเด่นประเด็นฮ้อนๆกดสองเปาะหอมเรื่องเด็ดผลิตภัณฑ์สุขภาพกดสามเล่นเกมใส่ด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกเจ้ากดสี่ดูดวงพ่วงความรู้แอนแลอันนี้จุ้งเปิงใจจุ้งเป็นคนหุ่มดูดวงกดห้าหู้จักกันกับอยเจ้านี่คือใส่ด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกใครที่ชมไลฟ์กันอยู่ในวันนี้ก็จะได้หูได้หันกันไปเจ้าเนื้อเออว่าไลฟ์เจ้า ปอลืมตะนอกเหนือจากจะมีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอย่างโตโยต้าแล้วนะจ๊ะผู้อำนวยการสถานีที่ร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้มากันได้เลยถามวันนี้มีเกมก็โอมีกะนะถามว่าควรจะถามเลยก่อนคุณผู้ฟังเจ้าถามเอาไว้ก่อนให้ตื่นเต้นไผ่จะตอบมาก็ตอบได้เลยนะเจ้า นี่หยังเฮาบอกควรจะซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตอ่ะ นี่หยังเฮาบอกควรจะซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตบัดเดี๋ยวนี้ง่ายกดลิงก์สั่งซื้อแอดมินตอบเลยก็ส่งมาให้ถึงบ้านละปลอดภัยกันตัวเอ๊นั่นก็คือจ่ายสตางค์ปลายทางบ่ต้องออกไปที่ไหนตังใดเอ้เนาะแล้วนี่หยังถึงซื้อยาผ่านเน็ตอันตรายเจ้ามาจุงจะมาขยายความเรื่องนี้กันเนาะ หลังจากที่เราได้ฟังข่าวปลอมข่าวบิดเบือนข่าวแต๊กันไปแล้วเรียบร้อยเจ้า และซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตอันตรายมอกใดคุณผู้ฟังที่ชมพอไลฟ์บัดเดี๋ยวนี้นะเจ้าจะได้หันภาพกราฟิกขึ้นเนาะภาพกราฟิกนี้เนี่ยแสดงให้หันถึง ข้อเสียสามอย่างที่จะเนี่ยเฮือเฮาได้รับการจุไล่หรือว่าได้รับอันตรายถ้าซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตนะเจ้านั่นก็คือมันได้บ่กุ้มเสียนะ มันผิดกฎหมายเจ้าเพราะว่าอย.เปิ้นบ่ได้อนุญาตการขายยาผ่านอินเทอร์เน็ตเน้นย้ำอย.บ่ได้อนุญาตให้ขายยาผ่านอินเทอร์เน็ตเจ้า อย่างที่สองก็คือมันอันตรายบ่ยะเพราะว่าบ่ได้จัดยาโดยแพทย์หรือเภสัชกรเฮาไปฮู้อย่างใดเจ้าเวลาเฮาซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตอะ หมอเปิ้นจะจัดให้ก่อเภสัชกรเปิ้นจะจัดให้ก่อมันก็แอบอ้างไปพอควายเนาะเอาเอ่อเสื้อกาวมาใส่เหียเนาะเอาแว่นตามาซุบเหียเออคิดแต่งเหมือนหมอเหมือนเภสัชกรหมอแต่เฮาบอกว่ามันแต่ว่าบ่แต่อ่ะอย่างที่สามก็คือแน่ๆเลยเจ้าถูกจุถูกไล่เนอะเพราะว่าอาจจะได้ยาปลอมมาอาจจะได้ยาเสื่อมคุณภาพมาโหแล้วยังไงอ่ะ จะกินยาจะซื้อยาแก้ไขให้นี่นี่เป็นการแก้ปัญหาเอ่อเปิ้นฮ้องอย่างเจ้าเล็กๆน้อยๆไปก่อนเจ็บหัวกามีตุ่มคันกาเจ้า เจ็บท้องกาแต่เหมือนแบบเอ๊ะเป็นกระเพาะก่อยังได้ก่อไอ้เนาะอ่าและเราจะซื้อยาเฮาเฮ็ดใดดี ง่ายๆเจ้าขอให้ซื้อยา จากร้านขายยาที่ได้รับใบอนุญาต ไปซื้อที่กาดก้อมได้ก่อก็มีแล้วเปิ้นจัดเป็นชุดขึ้นแล้วเรียบร้อยร้านกาดก้อมเป็นชุดๆละนะเจ้ามีสี่ห้าเม็ดเออมีสี่สี่ตัวแล้วเปิ้นก็บอกว่าอันนี้แก้อะหยังเป็นแก้อะหยังเออคุณผู้ฟังเคยฟังเรื่องราวของยาผสมสารสเตียรอยด์มาปะเลอะเนาะยาห้าเม็ดสามสีหรือว่ายาที่อ่าจำหน่ายจ่ายแจกในร้านขายของชำนะที่จุงฮ้องว่าร้านกาดก้อมเนี่ยนะเจ้าเพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายขอให้ซื้อยาจากร้านขายยาที่ได้รับใบอนุญาตร้านขายยาที่ได้รับใบอนุญาตนะเจ้าเปิ้นจะมีเอ่อเปิ้นฮ้องว่าอย่างอะเจ้าใบ เอ่อประกอบประกาศอ่าว่า ฮ้านยานี้นะเจ้าได้รับอนุญาตจากองค์การเภสัชกรรม คนจื่อนี้เป็นเภสัชกรได้มีศักดิ์และสิทธิ์ในการจบจากที่ฮั่นที่นี่กันมาอันนี้เปิ้นจะมีเอกสารแสดงให้ชัดเจนว่าเป็นเภสัชกรแต่แต่เนาะเปิ้นจัดยาให้เฮาเฮาจะได้กินแล้วปลอดภัยกินแล้วหายไม่ใช่กินแล้วนอนแตบแซวอยู่โรงยานะเจ้าและที่สำคัญก็คือข้อนี้แนะนำเป็นพิเศษกันถ้าว่าซื้อยาจากร้านยาคุณภาพนะเจ้าแล้วก็จัดยาโดยเภสัชกรเฮาจะปลอดภัยเนอะคุณผู้ฟังฝากกันเอาไว้ตัวเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินแต่กันได้นะเจ้าที่สายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกหรือเข้าไปที่ Facebook ก็ได้เจ้า เอฟ ดี เอ เชียงใหม่หรือศูนย์รับเรื่องร้องเรียนโฆษณาโอ้อวดเกินจริงหรือหน่วยงานประจำจังหวัดเชียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภคก็ได้เน้นย้ำว่าการซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตอันตรายได้บ่กุ้มเสียแน่นอนนะเจ้าผิดกฎหมายอันตรายและถูกจูถูกไล่ตัวไปเนาะขอบคุณเจ้าเรื่องราวดีๆนี้ และก็สามารถเข้าไปติดตามได้ตามเพจของวัยเก่าหูเต้าตันซือกันได้ตัวเหมือนกันนะเจ้าเอาล่ะ ทีนี้ฟังจุ้งอย่างเดียว บอกให้เจือจุ้งตะไดเฮ้ย ไปติดตามคลิปคลิปนี้เจ้าน่าสนใจสมัยจอชกับซาร่า <laughs> บ่เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นคนใหม่ไปแล้วเจ้าแต่เพิ่นจะอู้ถึงเรื่องนี้ว่าจะใดและจะเหมือนกันกับที่จุ้งอู้ก่อไปติดตามคลิปนี้กันเลยเจ้า
โอ้จอชยาเพิ่มพลังสำหรับคุณฉันว่ามันต้องเยี่ยมมากแน่ๆ
โอ้ซาร่าผมจะกลับมาปึงปังได้เหมือนเดิมอีกแล้ว
โอ้จอชคุณไม่มีวันกลับมาปึงปังได้เหมือนเดิมหรอก ถ้าคุณยังซื้อยาและหลงเชื่อโฆษณาสรรพคุณยาผ่านอินเทอร์เน็ต เพราะยาที่ขายตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ เป็นยาปลอม หรือยาที่ผสมสารอันตรายต่อร่างกาย โฆษณาส่วนใหญ่ก็อวดอ้างเกินจริง ช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศช่วยรักษาโรคหัวใจช่วยรักษาโรคเบาหวานให้หายขาด เหล่านี้ไม่เป็นความจริงเลยนะคะ และที่สำคัญการขายยาทางอินเทอร์เน็ต ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เกิดเป็นโรคที่อันตรายร้ายแรงขนาดนี้ ไปพบแพทย์เถอะค่ะจอช และหากจะซื้อยาทั่วไป แนะนำให้ไปร้านยาที่มีเภสัชกรประจำร้านจะดีกว่านะคะ
โอ้จอช คุณเกือบไปแล้วอะ
ซาร่า
โอ้จอช
ซาร่า
จอช
ม่วนงานสันเล้าเนาะจอสกับซาร่าจุ้งพอเราจุ้งไข้หัวเหิดเปิดเปิดอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเปิ้นซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะบอกว่าจะเป็นเออฟิตปึงปังฮักษาโรคอันนี้หายขาดเจ้าและโรคแต่ละโรคนี่นะหนักๆตึงนั้นเลยโอ้กินเต้าอี้มาได้ก็หายพุทหายขาดไปเลยกะเนาะและคนที่เป็นนะเจ้าแล้วไข้หายอ่ะ ก็ย่อมที่จะตกเป็นเหยื่อ หมูตี้เอามาจุมาลอยเฮาเสียทีนี้พอเอามากินแล้วบ่พอเอามากินแล้วบ่มันก็ส่งผลต่อร่างกายของเฮาว่าใจก็ว่าคนรอบข้างเฮาต่ออันและอาที่เฮาบ่ฮู้บ่หันแหมนะเจ้าปื้อละคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ซื้อยาจากแหล่งยาคุณภาพกันตัวเนาะต้องขอบคุณคลิปนี้เจ้าจาก เอฟ ดี เอ ไทยกันตัวเจ้าหรือคุณผู้ฟังจะเข้าไปพอในเว็บไซต์ก็ได้อันนี้ก็ใหญ่กว่ามีหลากหลายเรื่องราวให้น่าติดตามนั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ วาย โอ อาร์ ดอท คอม นะจ๊ะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ออย ดอท คอม นั่นนะเนาะ การกระทำการขายยาผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเนอะเจ้าคุณผู้ฟังและก็ที่สำคัญก็คือขอให้ซื้อยาในร้านยาที่มีเภสัชกรประจำอยู่อันนี้อย่างที่จุ้งบอกเหมือนภาพกราฟิกเลยหันก็อ้าขอบคุณจอสกับซาร่านักๆเลยนะเจ้านี่คือเรื่องราวที่จุ้งนำมาเอิ้นในวันนี้เจ้าเน้นย้ำสำหรับคำถามของเฮาเนาะฝากกันไว้ตัวนะเจ้าสำหรับคำถามจุ้งถามว่า ทำไมซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตถึงอันตรายเจ้าเนี่ยหยังซื้อยาผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วมันอันตรายเนาะตอบกันเข้ามาได้แบบหลากหลายเหตุผลเลยนะเจ้า คุณผู้ฟังจะได้นำเรื่องราวนี้ไปบอกแก่คนรอบข้างของเฮาคนที่เฮาฮักนะเจ้าคนที่เฮาปรารถนาดีเนาะเพื่อที่เปิ้นจะได้บ่ต้องตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาจุล่ายหลอกลวงจะอีแน่เปิ้นถึงบอกนะเจ้าเนี่ยเช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์แม่นก่ออ่ะแม่นแต่อันอันอันตัวหนังสือต้องปิ้นจะ <laughs> เอาละเจ้าตอบกันเข้ามานักๆกันเลยเนอะในระหว่างที่ตอบคำถามกันเข้ามาเนอะเจ้าก็ฝากกันไว้ตัวสำหรับผู้สนับสนุนตอนนี้เจ้าโตโยต้าเชียงใหม่โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าพ่อแม่พี่น้องตึงหลายพืชผลทางการเกษตรก็มาละช่วงนี้บอกว่าจะเป็นบะม่วงบอกว่าจะเป็นทุเรียนเนาะใครที่ต้องการต่อยอดนะเจ้าอาชีพแล้วก็ต้องใช้รถกระบะกันในช่วงนี้นะเจ้าเปิ้นบอกว่ามีโปรพิเศษเจ้า Hilux Revo ไปพอกันได้ที่โตโยต้าเชียงใหม่เจ็ดที่เจ็ดแห่งกันเลยเปิ้นบอกว่าเป็นกู้หูทำกินแบบตัวแต๊ๆเลยต้อง Hilux Revo เต้าอั้นนะเจ้าบอกว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวกาหรือจะเป็นกระบะที่เปิ้นต่อโครงเหล็กขึ้นแล้วสำหรับบรรทุกต่างเข้าครัวอันนั้นก็มีนะเจ้าไปถามไทยกันเนอะที่โตโยต้าเชียงใหม่เนาะสำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลนะเจ้าและยังจะมีที่สาขาซุปเปอร์ไฮเวย์สาขาราชดำเนินต่างอำเภอจะมีที่สันปะตองฝางจอมตองต่างจังหวัดจะมีที่ละปูนหมายเลข call center นี้เจ้า ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า กับโตโยต้าเชียงใหม่เจ้าฮักขนาดเลยขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าอ่ะ ตอบกันเข้ามาสนานปันปื้นแล้วนะเจ้าหลากหลายสถานีก็ร่วมลิงก์แสดงกันในวันนี้แล้วก็จะบอกจุ้งว่าจุ้งลิงก์ละเนอร์ <laughs> ขอบคุณนักๆเลยนะเจ้าปากันกู้วันศุกร์เนอเน้นย้ำปากันกู้วันศุกร์เลยนะเจ้าหลังครบธงชาติกันจะอีเอ้าเวลาเสี่ยงลึงและเนี่ยใดกันดีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไผ่ก็ตึงหานะเจ้ารายการใจไข่เล่าปากันกู้วันศุกร์หลังครบธงชาติไผ่ก็ตึงหาข่าวมุ่นงานสันเล้านะเจ้าเจ้าจี้ติดตามมาอยู่เป็นกู้เป็นกิมจุ้งเนอร์เจ็ดโมงครึ่งกู้วันจันทร์ถึงศุกร์นะเจ้าซุนๆกันไปหน่อยอ้าวแรงนี้เอ่อร่ำรากันที่รายการใจไข่เล่าเนาะส่วนพวกมะงายเสาติดนะเจ้ายังคงอยู่เป็นกู้กับเด็กละอ่อนกันอยู่เพราะฉะนั้น สปะเรื่องราวที่จุ้งนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนี้เป็นเรื่องดีๆตึงมวลตึงมวลขอให้ติดตามนะเจ้าแล้วก็บอกต่อในสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วโอ้ผมจะเอากำใดไปบอกจำมาได้เฮ้ยจุ้งนะจ๊ะสามารถติดตามย้อนหลังกันได้เนาะเข้าไปที่เอ่อ Facebook แล้วก็ติดตามย้อนหลังส่วนไผ่ที่แบบมาแม่ฟังก่อนแล้วเราจะได้ถามคำถามแล้วเราก็จะได้แชทอู้กับจุ้งตัวนะจ๊ะสำเตือบ่ได้ตอบแบบเรียลไทม์ขอสุมาอภัยกันตัวเนาะอย่างที่บอกเจ้าขนาดโทรศัพท์ยังพัดแต่เวิร์นไปมาไปมาอินเทอร์เน็ตก็ยังคันว่าแต่ว่าน้องแอดมินจะช่วยตอบกันไปฮือเพราะฉะนั้นตอบคำถามกันเข้ามานักๆขอบคุณที่ติดตามรายการจะแค่เล่ากันตัวเจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับโครงการโฆษณาสีขาวเพื่อเจ้าเชียงใหม่นี่เลยเช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์นะเจ้าขอบคุณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ในการสนับสนุนข้อมูลความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนที่สุดเนาะแล้วก็ขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่กันตัวและพลาดมาได้สำหรับผู้อำนวยการสถานีที่ร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลเจ้าจงจากปวิชยาพร้อมทีมงานปารายการร่ำลาไปก่อนแล้วมีความสุขทุกท่านทุกภารกิจปลอดโควิดกันทุกคนสวัสดีเจ้า
หากคุณประสบปัญหาเหล่านี้
ซื้อครัวออนไลน์นะเปียเฮาอย่างหนึ่งส่งให้เฮาเห็นอย่างหนึ่งเนอะ
จุขายสินค้าคุณภาพ
ก้าบริการมือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ต
สัญญาเอาเปรียบตึงรถตึงบ้าน
ดอกเบี้ยแปงแต๊แปงว่าโคตร
อย.ป๋อม ปัญหานี้ร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเจียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภคบ่ได้รับความเป็นธรรมด้านการเงินการธนาคารด้านสินค้าและบริการทั่วไปด้านที่อยู่ที่อาศัยด้านบริการสาธารณะด้านสื่อและโทรคมนาคมด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพร้องเรียนได้ที่หน่วยงานประจำจังหวัดเจียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภคโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม สาม หนึ่ง หก สาม แปด และ ศูนย์ ห้า สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หรือที่ Facebook หน่วยงานประจำจังหวัดเจียงใหม่สภาองค์กรของผู้บริโภค
ใจใครเล่า